สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อคำทำนายคนที่รักคุณจนหมดใจนะคะ ไพ่กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ เลือกไพ่กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 10 1 2 3 14 5สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คนที่เขารักคุณจนหมดใจนะคะ ได้ไพ่3ไม้เท้า ได้ไพ่ Tower อันนี้คือตัวเขานะคะ ไพ่ตัวเขา คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์สำหรับเขานะ เป็นคนที่เขามองว่าเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในการทำงานนะ เป็นคนที่เจรจาเก่งนะ ก็คือเขาเรียกว่าคุณนี่คือสเปคของเขาเลยนะ แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี้ยเขามีความอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ อยากจะคบคุณไปนานๆ อยากจะคบคุณไปยาวๆค่ะ ตัวเขานะคะ ตัวเขาเป็นเขาเรียกว่าไงอะ คือเขาเป็นคนธาตุไฟนะคะ เขาเป็นคนธาตุไฟ คนธาตุไฟสามไม้เท้านะคะ ตัวเขาเองเขาก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าขยันทำงาน เป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วก็ในเรื่องของการงาน เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยทำงานอะไรอย่างเดียวนะ เขาจะเป็นคนที่ทำงานได้หลากหลายและทำงานหลายอย่าง หรือจะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบงานหลากหลายอย่างนะ ในเรื่องของจิตใจเขาเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนจิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่ ตัวเขาเองเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์ ตัวคุณเองคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แต่เสน่ห์ของคุณจะเป็นเสน่ห์ในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของการวางตัว ในเรื่องของการแต่งตัว ในเรื่องของการทำงานนะคะ ซึ่งเขาชอบผู้หญิงเก่ง เขาชอบผู้หญิงทำงานนะคะ ซึ่งคุณก็คือถูกสเปคเขาเลยเนาะค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวคุณนะคะ แล้วตัวคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune คุณเองเป็นคน คุณเป็นคนที่มีความคิดที่พัฒนาก้าวหน้านะ เป็นคนเรียกว่าเป็นคนหัวคิดสมัยใหม่อะนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่อ่อนโยนด้วยเช่นกันนะคะ ได้ไพ่เดวิล ทั้งคุณและเขาต่างมีความรักต่างมีความปรารถนาที่ดีให้แก่กันและกันนะคะการงานของคุณเองในช่วงนี้การงานคุณจะประสบความสำเร็จดีมากตัวเขาเองเขาก็ทำงานค่อนข้างเยอะนะคะตัวคุณเองคุณก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทำงานด้วยเช่นกันนะคะทั้งคุณและเขานะคะได้ไพ่ไม้เท้าด้วยกันทั้งคู่ค่ะ เขาเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนที่ปฏิบัติไหวพริบดีมากนะเป็นคนที่เขาเรียกว่ารู้ทันคนเป็นคนที่อ่านคนเก่ง นะส่วนตัวคุณเองนะคุณเองคุณก็เป็นคนเก่งด้วยเช่นกันนะคะคุณเป็นคนเก่งเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงแกร่งนะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้ว ในปีนี้หรือในช่วงเวลานี้ของคุณเนี่ยการงานคุณค่อนข้างจะประสบความสำเร็จค่อนข้างดีมากๆเลยบางคนอาจจะมีเกณฑ์การได้เขาเรียกว่าได้เลื่อนได้ปรับนะคะได้เลื่อนได้ปรับในตำแหน่งงานที่ดีขึ้นความรักของคุณและเขาจะเป็นความรักที่นะคะก็เรียกว่ามีความผูกพันมีใจที่เสน่หาซึ่งกันและกันทั้งคู่นะแต่คุณกับเขาเหมือนกับเขาเรียกว่าต่างคนต่างมีมุมมองทัศนคติในการใช้ชีวิตในการทำงานเหมือนกันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจึงเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างราบรื่นไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันดีมากนะคะว่างก็มาเจอกันว่างก็มาคุยกันคนไหนยุ่งคนนั้นก็ไปทำงานของตัวเองก่อนนะคะ คราวนี้ปัจจุบันนะคะปัจจุบันของคุณและเขา ในปัจจุบันของคุณและเขานะคะ ในปัจจุบันของคุณและเขาได้ไพ่9เหรียญต่างคนต่างสร้างเนื้อสร้างตัวต่างคนต่างโฟกัสในเรื่องของความสร้างความมั่นคงทางด้านการงานและการเงินให้กับตัวเองนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีและดีมากนะแต่บางช่วงบางตอนอาจจะมีการพัฒนาไปช้านิดนึงนะแต่ก็ไม่ถึงกับหยุดนิ่งนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเพราะอย่างที่บอกว่าต่างคนต่างมีมุมมองทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ดีนะคะมุมมองที่ดีเหมือนกันค่ะมีความเข้าอกเข้าใจกันดีมากนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันเลยนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วในอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้าง ในอนาคต ได้ไพ่2ถ้วยนะคะ ได้ไพ่8ดาบ ได้ไพ่กิ่งไม้ ได้ไพ่8ถ้วย แล้วก็ได้ไพ่9ดาบโอเค ในอนาคตนะคะถ้าถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมคือถ้าในเรื่องของ การห่างเหินการเลิกลาไม่มีนะคะเพราะว่าในความสัมพันธ์นี้อย่างที่บอกคุณและเขาต่างคนต่างมีใจที่ตรงกันเพียงแค่นะคะในอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะต่างคนต่างยุ่งต่างคนต่างไม่ค่อยมีเวลาแต่คุณทั้งสองก็ไม่มีใคร move on ไปจากกัน นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่าง ต่างอย่างที่บอกนะคะมันมีความผูกพันที่มันลึกซึ้งต่อกันน่ะค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรคุณและเขาก็ยังไปต่อกันได้ยังจับมือฝ่าฟันกันไปได้นะคะได้ไพ่สองถ้วยนะคุณทั้งคู่จะโฟกัสไปในเรื่องของอนาคตเหมือนกันนะคะบางคู่อาจจะมีการวางแผนถึงขั้นการแต่งงาน เกิดขึ้นด้วยนะคะในอนาคตค่ะเพราะฉะนั้นในอนาคตนะคะมันโอเคมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะอุปสรรคปัญหามันมีบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะแต่คุณทั้งคู่ก็จะไม่มีการมูฟออนออกจากกันจะไม่มีการปล่อยมือออกจากกันเนาะตัวเขาเขาก็ไม่ได้ปล่อยมือไปจากคุณด้วยนะคะคราวนี้ไพ่อยากบอกอะไรนะคะในเรื่องความรักของคุณ ควีนไม้ สามถ้วย แล้วก็ได้ไพ่ Hermit นะโอเคไพ่สามใบบทสรุปสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณว่าความรักของคุณครั้งนี้ให้สบายใจได้เลยนะคะว่ามันมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันนะ ไพ่ใบนี้นะคะอย่างที่บอกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง นะคะเป็นผู้หญิงที่เก่งและเป็นคนที่มีเหตุมีผลค่อนข้างสูง นะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ในวันข้างหน้าก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไปได้ค่อนข้างราบรื่นและดีปัญหาอุปสรรคมันมีบ้างแต่คุณทั้งคู่ก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะแล้วก็จะได้ลงเอยกันด้วยนะคะเพียงแค่คู่ของคุณจะใช้เวลาในการคบหากันยาวนานนิดนึงนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะได้ลงเอยกันจะได้จัดงานนะคะตามถูกต้องตามประเพณีด้วยนะคะอันนี้ก็คือคำทำนายของชาวกองที่1ในหัวข้อคนที่รักคุณจนหมดใจค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะคนที่รักคุณจนหมดใจ สำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่2คนที่รักคุณจนหมดใจนะคะ ตัวเขาณตอนนี้ โอ้เขาค่อนข้างจะวุ่นวายในเรื่องของการทำงานค่อนข้างมากนะคะงานเขามีความวุ่นวายมากค่ะ ไพ่ Empress ในหัวก็มีแต่เรื่องงานนะคะ ไพ่สามดาบ ไพ่ควีนเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่ เจ็ดไม้นะคะ ในตอนนี้นะคะเขาคนนั้นของคุณคนที่รักคุณหมดใจในตอนนี้เขาปวดหัวเกี่ยวเรื่องงานเขาค่อนข้างมากนะงานเขาจะมีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยจะทำให้ช่วงนี้เป็นช่วง ที่เขาจะต้องไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะค่ะในเวลาที่เขามีทุกข์ใจมีความไม่สบายใจคนที่เขาคิดถึงแล้วทำให้เขาผ่อนคลายทำให้เขามีความสุขก็คือคุณนะคะทุกครั้งที่เวลาเขาคิดถึงคุณคุณคือแรงใจคือแรงผลักดันในการก้าวไปของชีวิตเขานะคะในยามที่เขาท้อค่ะในยามที่เขาสิ้นหวัง ในยามที่ชีวิตเขา เจอกับปัญหารุมเร้ามากมายเนี่ยคุณคือคนที่เขาคิดถึงแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุขนะคะแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้น่าจะเคยผิดหวังเสียใจมาก่อนในเรื่องของความรักนะคะแต่พอได้มาเจอคุณแล้วเนี่ยเขารู้สึกเลยว่าคือคุณนะคือคนที่ใช่แต่ระหว่างทางนะคะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคหนึ่งคือเรื่องงานของเขาที่อาจจะเขาจะต้องเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องงานนะคะก็เลยทำให้เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณมากนักแต่คุณยังอยู่ในใจเขาตลอดเวลานะคะ เหมือนกับคือถ้าพูดง่ายๆว่าคุณคือลมหายใจของเขาอะนะคะคือพลังของเขานะคะทำให้เขามีพลังที่จะสู้ต่อมีพลังที่จะฝ่าฟันปัญหาต่างๆไปได้ต่อนะคะคราวนี้ตัวคุณนะคะตัวคุณ ในตอนนี้นะพอเขาไม่ค่อยมีเวลาคุณก็อาจจะมีความหวาดระแวงมีความไม่ไว้ใจมีความคิดมากขึ้นมานะคะ ได้ไพ่ The Moon จริงคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะคิดมาก นะคะค่อนข้างจะคิดมากกลัวเขาจะมีใครหรือเปล่าทำไมเขาไม่มีเวลาให้เรานะ ซึ่งจริงแล้วนะคะเขาก็ไปโฟกัสอยู่กับเรื่องงานของเขาเพราะว่าชีวิตเขาตอนนี้เรื่องงานคือปัจจัยหลักของเขาเลยที่ทำให้เขามีความเครียดมีความกังวลใจนะคะหรือเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องรับมือกับปัญหาเรื่องงานที่มันถาโถมเข้ามาหาเขาค่อนข้างเยอะค่ะโดยที่บางทีเขาอาจจะปากหนักไม่ได้บอกให้เรารู้นะก็เลยทำให้เราคิดมากนะคะคิดมากว่าทำไมเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับเราทำไมไม่ค่อยมีเวลาคุยกันทำไมไม่มีเวลามาเจอกันนะคุณคิดมากเลยแหละตอนนี้นะคะคิดมากสับสนนะและเป็นการคิดมากที่เขาเรียกว่า หาทางออกให้ตัวเองไม่เจอคิดแล้วก็หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดมากค่ะเดี๋ยวเขาว่างเดี๋ยวเขาติดต่อมาเองนะคะช่วงนี้ให้เขาได้ไปเคลียร์ปัญหาเคลียร์อะไรต่างๆในชีวิตเขาก่อนนะเพราะยังไงคุณก็คือคนที่เขามีความรู้สึกคิดถึงอยู่ตลอดเวลานะคะอย่างที่บอกว่าคุณคือลมหายใจของเขานะคราวนี้เดี๋ยวจะถามว่าแล้วในปัจจุบันนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อในปัจจุบันนะคะ ในไพ่5ดาบ คุณอาจจะมีงอนเขามีการไม่พอใจกันนะไม่พอใจเขาไม่ใช่ไม่พอใจกันคุณอาจจะมีการงอนเขาไม่พอใจเขานะคะ แต่เขาก็ยังมีการมาง้อคุณพยายามจะมาทำให้คุณเข้าใจในตัวเขานะคะ เขาเรียกว่าเขาอยู่ในช่วงวัยรุ่นสร้างตัวนะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องให้เวลากับเขานะคะอย่าคิดมากอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะ อย่าไปคิดมากอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะหาความสุขให้ตัวเองทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะเพราะเขาก็ไม่ได้ไปเหลวไหลอะไรที่ไหนเขาก็ยุ่งอยู่กับงานของเขานะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณงอนเวลาที่คุณโกรธน่ะถามว่าเขารู้ไหมเขารู้นะคะเขาเองเขาก็รู้เขาก็จับความรู้สึกคุณได้นั่นแหละนะแต่แล้วทุกครั้งเขาก็จะมีการมาง้อคุณนะคะ มาพูดมาทำให้คุณเข้าใจในสถานการณ์ของเขาในชีวิตเขาตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องคิดมากนะคะ วันนี้เดี๋ยวถามว่าแล้วในอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ตอนนี้อย่างที่บอกเขาอยู่ในสถานะของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะ วัยรุ่นสร้างตัวนะคะเขาเรียกวัยรุ่นสร้างตัวอยู่ แล้วก็เป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ขยันนะคะ ตัวเขาเองเขาเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกของเขานะใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่นะแต่ณตอนนี้คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะแล้วคุณก็คือคนที่เขารัก นะคะเป็นคนที่เขารักค่ะเป็นคนที่มาชุบชีวิตใหม่ให้กับเขานะคะ หลังจากที่เขาเคยผ่านความผิดหวังเสียใจมาก่อนนะคุณคือคนที่มาทำให้เขามีพลังนะคะมีพลังมีความกระตือรือร้นนะคะมองในอนาคตของตัวเองอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นได้โปรดเข้าใจเขานะคะ ได้โปรดเข้าใจเขาค่ะสุดท้ายแล้วว่าคุณยังไงคุณกับเขาก็ยังได้ไปต่อกันนะ คราวนี้เดี๋ยวจะถามว่านะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณ ได้ Emperor คนคนนี้วันข้างหน้าในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเขาค่อนข้างดีเขาจะมีความมั่นคงแล้วก็อย่างที่บอกนะคะพอทุกอย่างเขาลงตัวแล้วเนี่ยเขากลับมาหาคุณแน่นอน นะคะพอทุกอย่างเขาลงตัวแล้วเขาจะกลับมาหาคุณแน่นอนคุณคือคนที่นะคะคือคนที่เขารักจนหมดใจค่ะคุณคือลมหายใจของเขาคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขานะคะเพราะฉะนั้นจงอย่าคิดมากนะคะทำใจตัวเองให้สบายๆแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาหาคุณ นะคะหลังจากที่เขาเคลียร์ทุกอย่างของเขาเสร็จแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือเรื่องส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่นะแล้วสุดท้ายเขาก็จะมาหาคุณนะคะอันนี้คือคำทำนายสำหรับชาวกองที่2ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายสำหรับชาวกองที่3นะคะ คำทำนายสำหรับชาวกองที่3นะคะ คนที่รักคุณหมดใจ คนที่รักคุณหมดใจนะคะตัวเขาในเวลานี้ เขามีความสุขเวลาที่ได้อยู่ใกล้คุณ เวลาที่ห่างกันเขาก็คิดถึง เวลาที่ห่างกันเขาก็คิดถึงคุณคิดถึงคุณมากมากนะคะแต่เวลาที่ห่างกันหรือเวลาที่คุณไม่เข้าใจเขาเวลาที่มีปัญหากันเขาจะเครียดมากนะคะเขาจะเครียดมากแล้วเขาเองเขาก็กลัวที่จะต้องเสียคุณไป นะคะณสถานการณ์ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันอยู่ก็แล้วแต่นะ หรือคุณนะคะมีปัญหากันอยู่ห่างกันอยู่เนี่ยโปรดจงรู้ไว้ว่าณตอนนี้น่ะเขาคิดถึงคุณมากและเขาก็ว้าวุ่นใจมากนะคะเขาส่องมองคุณอยู่ตลอดเวลานะคะเขาเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของคุณตลอดเวลาค่ะ วันนี้เดี๋ยวมาดูว่าแล้วตัวคุณในตอนนี้นะคะตัวคุณในตอนนี้คุณก็คิดมากไม่แพ้เขานะคะคุณเองคุณก็คิดมากคุณเองคุณก็มีความสับสนคุณเองคุณก็เอาเขาออกจากหัวเอาเขาออกจากความรู้สึกตัวเองไม่ได้เช่นกันนะคะทั้งๆที่พยายามที่จะนิ่งแล้วนะแต่คุณก็ยังทำไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะสุดท้ายแล้วคุณกับเขาจะมีการมาหากันมีการมาเจอกันนะต่างคนต่างโหยหากันเขาก็คิดถึงคุณมากคุณก็คิดถึงเขามากเช่นกันนะคะแต่มันเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะมีการกลับมาหากันนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้นะคะอย่าคิดมาก คราวนี้เดี๋ยวจะถามว่าแล้วปัจจุบันนะปัจจุบันความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ถ้ามีการโกรธกันมีการงอนกันจะมีการกลับมาคืนดีกันถ้ามีการห่างไกลกันจะมีการเดินทางมาหากัน นะคะมีการเดินทางมาหากันมีการเดินทางพากันไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ วันนี้จะถามว่าแล้วในอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ในอนาคตนะคะได้ไพ่คิงเหรียญ คุณคือคนที่เขาจะโอบกอดไว้ตลอดชีวิตคุณคือคนที่เขาจะดูแลให้มีความสุขนะคะสุขทั้งกายและสุขทั้งใจค่ะเขาจะดูแลและรับผิดชอบชีวิตคุณให้มีความสุข นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทองในเรื่องของความเป็นอยู่หรือถ้าคุณอยากได้อะไรในอนาคตเขาก็สามารถที่จะนะคะหาให้คุณได้นะเพราะฉะนั้นคุณคือคนที่เขารักจนหมดใจนะคะคราวนี้ไพ่สรุปของคุณความสัมพันธ์3ใบ ได้ไพ่1เหรียญนะ แล้วก็ได้ไพ่10ไม้เท้านะคะช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหงาหรืออะไรก็ตามนะแต่สุดท้ายแล้วคุณกับเขาจะได้มาเจอกันจะได้มาเติมเต็มความคิดถึงได้มาเติมเต็มความรักความรู้สึกให้กับกันและกันนะคะอันนี้ก็คือคำทำนายสำหรับชาวกองที่3คือคนที่รักคุณจนหมดใจค่ะ